สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้ตุ๊กจะพาทุกคนมาทำกระทงค่ะ เพราะว่าใกล้วันลอยกระทงแล้ว กระทงวันนี้เราจะทำจากใบขนุนนะคะ ทุกคน เลือกใบขนาดที่พอเหมาะ เลือกขนาดที่เราต้องการได้เลยค่ะ จากนั้นหันข้างหลังของใบขนุนเข้าหาตัว แล้วก็หมุนเข้ามาอย่างนี้เลยค่ะ ให้สีเข้มอยู่ข้างนอกแบบนี้เลยค่ะ หมุนให้เป็นกรวยแหลมๆแบบนี้ จากนั้นใช้แม็กเย็บไว้เลยค่ะ ถ้าใครไม่สะดวกใช้แม็กจะใช้เป็นเข็มกลับด้ายก็ได้นะคะทุกคน เราจะทำแบบนี้สามชั้นแล้วก็เอามาเย็บรวมกันค่ะ แต่ละชั้นเราจะเย็บแบบไล่ระดับลงมา เราจะไม่เย็บให้เท่ากันนะคะ ทุกคน ชั้นที่หนึ่ง ชั้นที่สอง ชั้นที่สาม เย็บให้ไล่ระดับลงมาเหมือนงานบายศรีเลยค่ะ นี่จะได้หน้าตาแบบนี้เลย เสร็จแล้วเราก็เอามาเย็บใส่กระทงค่ะ เราจะทำแบบนี้เยอะๆเลยค่ะ แล้วก็จะนำมาประกอบใส่กระทงทั้งหมดสองชั้นค่ะเตรียมเสร็จแล้วก็มาประกอบงานกันเลยค่ะ เราจะนำชิ้นงานวางกะระยะห่างประมาณนี้เลยค่ะทุกคน ชั้นแรกก็จะได้แบบนี้เลยค่ะ ส่วนชั้นที่สองเราจะวางสับหว่างช่องว่างของชั้นแรกนะคะ แบบนี้เลยค่ะ วางให้เต็มกระทงก็จะได้สวยงามแบบนี้เลยนะคะ จากนั้นเราก็จะมาตกแต่งด้วยดอกไม้ที่เรามี วันนี้ตุ๊กหาดอกไม้ไม่ได้เลยค่ะ มีแค่ดอกเข็มและดอกเฟื่องฟ้าเราก็จะลองดูดอกเข็มก่อนนะคะ ทุกคนว่ามันจะสวยไหม มันจะเข้ากันไหม ถ้ามันไม่ได้เราก็ต้องเปลี่ยนค่ะ นี่ดอกเข็มของเราเป็นสีโอรส สีส้ม ทุกคนว่าสวยไหม แต่ตุ๊กว่ามันยังไม่ไม่ค่อยสวยเท่าไหร่ ตุ๊กก็เลยจะเปลี่ยนลองเป็นใช้เป็นดอกเฟื่องฟ้าดูค่ะทุกคน ดอกเฟื่องฟ้าสีขาว นี่ วางแบบนี้ให้เต็มกระทงเลยนะคะ ให้รอบๆกระทงเลย ตุ๊กว่าสีขาวสวยดีน่าจะเข้ากับกระทงใบนี้ค่ะ แล้วส่วนตรงกลางก็ดูว่างๆไป เดี๋ยวเราจะเด็ดดอกไม้มาใส่ ว้าว สวยเลยค่ะทุกคน อย่าลืมปักธูปเทียนนะคะ